305 กรัม ปกติอ่ะเขาจะตีอยู่ประมาณ 270 280 อ่ะ แต่ของโปรส่วนใหญ่จะ 300 ขึ้นใช่ป่ะ แต่ว่าของสมัยก่อนอ่ะคือ 400 500 กรัม เพราะเป็นไม้ไม้เลย อันนี้มันใส่นาโน มันใส่เทคโนโลยีมันใหม่นั่นไง แล้วเขาก็มันก็ไม่สามารถที่จะแบบกว้างวงอย่างนี้ใช้ตัวแรงได้อะมันก็จะใช้แค่สไลด์ขึ้นหน้าวางอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพอ new ไม้ใหม่มาไม้มันเบาขึ้น ทุกคนก็วาดวงใส่มาดาวได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เลยให้คนจับแทนที่จะปรับแล้วก็จับมาตรงนี้ขึ้น จับอันนี้คือ western forehand western grip อะแต่ถ้านาดาวจับอย่างนี้อีก แล้วก็จับเนี่ยแล้วก็ปั่นอย่างเงี้ยขึ้น ใช่ เออ
Continental grip เนี่ย
Continental grip มันจะมี Continental grip Eastern Western Western ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็น backhand Federer คือมันก็แค่ตรงกลางขวาซ้าย เพราะซ้ายสำหรับ backhand กับมือซ้ายอย่างเงี้ยเออ
มันสามารถถ่ายแล้วให้รู้ได้ไหมว่าไอ้ Continental grip จับแบบนี้
เออ
Western
มีเดี๋ยว
มันจะแยกหน้าตาออกมาได้เลย
เอไป search ใน Google อ่ะ Continental Tennis Grip อะแล้วมันก็จะขึ้นรูปมาให้เลย มันก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ย เป็น8แฉกของมันว่าจับตรงนี้ จับตรงนี้เป็นนาฬิกาอะไรของมันน่ะอ๋อ